ที่จีนมีวิกฤตพลังงานครับเลยต้องใช้ถ่านหินในการผลิตพลังงานขึ้นมาแทนนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดมลภาวะตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงปักกิ่งสูงถึง สิบห้า เท่ามากกว่าที่มาตรฐานที่กำหนดไว้ครับ สำนักพยากรณ์อากาศของจีนรายงานว่าหมอกควันพิษที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าทางตอนเหนือของจีนส่งผลให้วิสัยทัศน์บนท้องถนนเหลือเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะครับทางหลวงที่ถูกทอดยาวไปยังเมืองต่างๆไม่ว่าจะไปสู่เซี่ยงไฮ้เทียนจินฮาร์บินตอนนี้ถูกสั่งปิดเนื่องจากทัศนวิสัยที่ไม่ดีครับ นอกจากนั้นโรงเรียนหลายแห่งในกรุงปักกิ่งต้องหยุดการเรียนการสอนวิชาพละศึกษาแล้วก็ห้ามนักเรียนทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้ว ด้านสถานีตรวจวัดมลพิษทางอากาศในสถานทูตสหรัฐประจำกรุงปักกิ่งออกมารายงานนะครับว่าตอนนี้มลพิษที่เป็นอันตรายหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงประมาณ สองร้อยสามสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรมากกว่าที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ถึง สิบห้า เท่า โดยเจ้าหน้าที่กรุงปักกิ่งอ้างครับว่ามลพิษที่เกิดขึ้นนั้นมาจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยและการแพร่กระจายของมลพิษในภูมิภาคนะครับระบุว่าปัญหาหมอกควันน่าจะยังคงมีอยู่ไปถึงอย่างน้อยวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่น